คำถามสุดฮิตสำหรับผู้ที่กำลังจะเลือกครกไม้สักใบเพื่อเริ่มตำขาย คลิปนี้มีคำตอบ โดยปกติทั่วไป ครกไม้ขนาดตั้งแต่ 10 นิ้ว ทางร้านแนะนำให้ผู้ใช้งานสามารถเลือกเป็นขนาดเริ่มต้นในการตำขาย เนื่องจากเป็นขนาดที่กำลังพอดี เวลาตำสามารถทำงานได้สะดวก หาซื้อได้ง่าย และมีราคาไม่สูงมากนัก เวลานำไปตำนอกสถานที่ หรือกรณีที่เราออกร้านสามารถพกติดตัวไปได้ง่าย น้ำหนักเบา และที่สำคัญราคาค่าตัวเพียงหลักร้อย ส่วนร้านที่เริ่มมีลูกค้าประจำและมีรายได้มากขึ้น ก็สามารถที่จะขยับให้มีขนาดตัวครกที่ใหญ่กว่าเดิม โดยที่อาจจะเริ่มต้นด้วยขนาด 12 นิ้ว ซึ่งขนาดนี้สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป และคราวนี้หากต้องการขนาดที่ใหญ่เวอร์วังมากกว่า 12 นิ้ว ต้องครกไม้สยามโฮม มีขนาด 13 และ 14 นิ้วให้เลือก รวมถึงงานตามสั่งซึ่งมีขนาดมากถึง 20 นิ้วให้เลือกตามงบประมาณที่ตั้งไว้ ครกไม้ต้องสยามโฮม